ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะ กลุ่มโครงงานเรื่องชุดฝึกอบรมการซ่อมโทรศัพท์มือถือเบื้องต้นค่ะ หรือว่า Training Package on Basic Smartphone Repairing ค่ะ ค่ะ โดยจะประกอบไปด้วยสมาชิกดังนี้นะคะ
ผมกมลภพเจริญชัยชนะ ห้าเก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามสาม ครับ
ค่ะ ดิฉันค่ะ นางสาวชยานินบันเทิงค่ะ ห้าเก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุวิดายั่งยืน ห้าเก้าศูนย์สามศูนย์สองสองห้า ค่ะ
ค่ะ โดยงานของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นชุดฝึกอบรมการซ่อมโทรศัพท์มือถือเบื้องต้นค่ะ โดยในชุดฝึกนี้จะประกอบไปด้วยสื่อนะคะ โดยเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอถ่ายทำขั้นตอนการซ่อมค่ะ แล้วก็มีอธิบายขั้นตอนการซ่อมอย่างละเอียดค่ะ อย่างที่สองก็คือเอกสารประกอบสื่อนะคะ โดยจะทำเป็นคู่มือในการซ่อมของแต่ละรุ่นค่ะ ของแต่ละเครื่องโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือรวมของการพูดถึงองค์ประกอบของโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด ตัวกล้อง หรือว่าตัวแบตเตอรี่ของเครื่องนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะประกอบด้วยขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ก็คือเราจะเริ่มจากการศึกษาค่ะว่าเครื่องโทรศัพท์แต่ละรุ่นนั้นจะต้องมีการทำการซ่อมด้วยวิธีการใดค่ะ และขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็จะเลือกวิธีที่ดีที่สุดที่เหมาะกับเครื่องนั้นมากที่สุดนะคะ ว่าเราจะซ่อมด้วยวิธีการไหน และขั้นตอนที่สามเราก็จะมีการทำเป็น storyboard ก่อนถ่ายทำคลิปหรือว่าถ่ายทำสื่อนั่นเองนะคะ โดยเราจะวางว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนจะทำอย่างไรบ้างค่ะ และขั้นตอนที่สี่ค่ะ เราก็จะลงมือในการซ่อมและถ่ายทำคลิปนั่นเองค่ะ
โดยการซ่อมของกลุ่มพวกเรานะครับ ก็จะประกอบด้วยดังนี้ครับ เครื่องแรก iPhone ห้า เอส นะครับ ส่วนเครื่องที่สองก็คือ iPhone หก ต่อมานะครับเป็น Xiaomi Redmi หก Pro แล้วก็ลำดับถัดมาครับเป็น Lenovo เค หก Note ลำดับถัดมานะครับก็จะเป็น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบ ครับ โดย iPhone ห้า เอส นะครับจะเป็นการซ่อมด้วยการเปลี่ยนแบตนั่นเอง ส่วน iPhone หก นะครับจะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอ และ Xiaomi Redmi หก Pro นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนจอนะครับ ส่วน Lenovo เค หก Note เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนจอเช่นเดียวกัน และ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบ ก็เป็นการเปลี่ยนหน้าจอครับ โดยสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่เราได้ทำการซ่อมนะครับ เราจะสังเกตเห็น pattern ของ Android กับ iOS เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ โดย iOS เนี่ยจะมีขั้นตอนในการเปิดเครื่องนะครับ ที่จะเป็น pattern เดียวกันไม่ว่าจะเป็น iPhone ห้า หก นะครับ pattern เหล่านี้ก็จะเหมือนกันนั่นก็คือการขันน็อตตรงบริเวณพอร์ตชาร์จนะครับ แล้วก็เปิดจอขึ้นมาครับ และทางด้านของแบตแล้วก็แพหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับ ถึงแม้จะคนละรุ่นก็ตาม แต่ส่วนทางด้าน Android นะครับ จะเป็นการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปทั้งแต่ละยี่ห้อแล้วก็แต่ละรุ่นนะครับ โดยก่อนที่เราจะทำการเนี่ยเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าวิธีการเปิดเนี่ยจะต้องเปิดจากฝาหลังหรือว่าจอข้างหน้านะครับ จะทำให้เราเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่างการออกแบบของ iOS และ Android เนี่ยมีความแตกต่างกัน และสิ่งต่างๆก็คือในการวางอุปกรณ์นะครับ บางครั้งเนี่ยแบตหรือแพจอเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากของ Android นะครับ บางครั้งเนี่ยก็แพก็จะแพของจอครับก็จะอยู่ทางใต้ของแบต ซึ่งเราจะต้องแกะแบตออกมาก่อน ส่วนบางรุ่นก็ไม่ต้องแกะแบตนะครับ ก็จะทำให้เห็นถึงความแตกต่างในการทำงานนะครับ ส่วนปัญหาที่เราพบนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ คลิปที่เราได้ศึกษาดูก่อนเนี่ยอาจจะระบุขั้นตอนที่ไม่ครบครับบางทีขั้นตอนนี้อาจจะทำได้ยุ่งยากกว่าที่เราเห็นในคลิปที่เราได้ศึกษาจากสื่อต่างๆภายนอกนะครับ แล้วก็ในการสั่งซื้อของนะครับ จะต้องมีความที่รอบคอบแล้วก็ละเอียด คือจะต้องสอบถามในเรื่องของคนขายก่อนว่าสิ่งที่เราได้นั้นมีลักษณะเป็นยังไงใช้งานได้ดีแค่ไหนครับทางคนขายก็จะแนะนำเราอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดถ้าเราไม่สอบถามเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ข้อมูลนี้มานะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการซ่อมแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอในการซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำคลิปวิดีโอที่ได้นะคะไปทำการตัดต่อในโปรแกรมตัดต่อค่ะซึ่งเราก็จะมีการอธิบายขั้นตอนการซ่อมในบางส่วนที่ต้องมีการเน้นย้ำมีการใส่ข้อห้ามคำเตือนมีการใส่อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการซ่อมทั้งหมดรวมถึงมีการมีการเน้นย้ำในบางจุดที่เราต้องการให้เห็นชัดมากขึ้นในการถ่ายทำคลิปนะคะเช่นตำแหน่งของน็อตหรือตำแหน่งของสายแพรที่ต้องมีความชัดเจนเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดค่ะเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำคลิปวิดีโอที่ได้เนี่ยไปลงใน channel YouTube ของเราค่ะซึ่งเราก็จะมีการระบุ ในในเวลานะคะในการซ่อมว่าตรงไหนเนี่ยเป็นขั้นตอนการซ่อมอะไรไว้ที่ใต้คลิปรวมถึงมีการใส่ลิงก์คู่มือในการซ่อมโทรศัพท์มือถือที่เราได้จัดทำไว้เนี่ยในใต้คลิปด้วยนะคะเพื่อให้คนเนี่ยสามารถนำโหลดไปใช้งานได้ดูประกอบในการซ่อมนะคะเสร็จหลังจากที่เราทำการซ่อมโทรศัพท์ไปแล้วนะคะเราก็จะให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ยมีการประเมินผลค่ะคือเราจะมีแบบประเมินให้ผู้ที่เราให้ทำการซ่อมโทรศัพท์มือถือนะคะประเมินผลกลับมาว่าหลังจากที่ได้ใช้งานโทรศัพท์มือถือที่ซ่อมแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือไม่มีสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่ในเรื่องของหน้าจอหรือว่ามีหน้าจอมีสีผิดเพี้ยนหรือไม่หรือว่าแบตเตอรี่มี มีการเสื่อมลงหรือไม่ โดยสรุปนะคะโครงงานของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคลิปวิดีโอในการสอนซ่อมโทรศัพท์มือถือแล้วก็จะเป็นเอกสารประกอบการซ่อมโทรศัพท์มือถือนะคะที่จะมีการขั้นตอนในการซ่อมโทรศัพท์มือถือที่เราใส่ไว้เป็นรายละเอียดแล้วก็จะมีส่วนที่สามเป็นเอกสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของโทรศัพท์มือถือต่างๆนะคะซึ่งเราเนี่ยก็จะนำในส่วนต่างๆที่เราได้ทำทั้งหมดนะคะมาสรุปเป็นผลโครงงานทำเล่มของเราค่ะ